ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนภาษา Java นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนภาษา Java ดิฉันจะขอแนะนำโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดของเรากันก่อนนะคะ สำหรับโปรแกรมที่ใช้นั่นก็คือโปรแกรม NetBeans ค่ะ ก่อนอื่นก็จะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมกันก่อนนะคะ การติดตั้งโปรแกรม NetBeans เข้าไปที่เว็บ netbeans.org ค่ะ คลิกที่ดาวน์โหลดฟรีค่ะ
ไปก็อยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันถามเธอฉันยังบอกรักเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมันอยู่ มัน number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกรักจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before
คลิกดาวน์โหลดค่ะ
พูดซ้ำ like I never
แล้วก็คลิกที่ Download it here ค่ะ แล้วก็เลือก Save File แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บโปรแกรมไว้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งนะคะ ให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราโหลดมาค่ะ รอสักครู่ค่ะ
รักฉันไหมหากว่าเธอจะบอกว่ารักเธอรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักกับพื้นดินหรือพื้นน้ำรักใจเธอบอกกับบางที่มันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอกับมือฉันนั้นไม่ใช่มือใคร อยากได้ยินซ้ำๆถ้าเธอหายไปก็ยังใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันถามเธอฉันยังบอกรักเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมัน
คลิก Next ค่ะ กดยอมรับแล้วก็ Next ค่ะ
ไม่มีใคร
กดยอมรับอีกทีแล้วก็ Next ค่ะ
ไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกรักจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before
คลิก Next ค่ะ
บอกรักฉัน บอกรักจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before.
คลิก Next ค่ะ แล้วก็ Next อีกทีหนึ่งค่ะ สุดท้ายก็ Install ค่ะ แล้วก็รอโหลดสักครู่นะคะ พอติดตั้งเสร็จก็คลิกที่ Finish ค่ะ เสร็จการติดตั้งโปรแกรมค่ะ สามารถลองเปิดใช้ได้เลยค่ะ
ไม่ไปไหนทุกวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใครพยายามคิดพยายามทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจฉันมองดวงจันทร์บนฟ้าน้ำตาก็ไหลขึ้นมา เห็นภาพเธออยู่บนนภา
ค่ะ เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรม เราจะต้องศึกษาชนิดของข้อมูล การประกาศตัวแปร และการคำนวณกันก่อนนะคะ สำหรับชนิดของข้อมูลที่จะใช้ระบุขอบเขตของตัวแปรของเรานะคะ ก็จะมี Boolean สามารถเก็บค่าได้ 2 ชนิดคือ true หรือ false ค่ะ Integer number เป็นการเก็บค่าของจำนวนเต็ม จะเก็บเป็นทศนิยมไม่ได้ Double real number สามารถเก็บค่าจำนวนจริงที่เป็นทศนิยมได้ค่ะ
แม้ว่าฉันต้องปวดร้าวอีกสักเท่าไรก็ยอม
ค่ะสำหรับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดโปรแกรมการประกาศตัวแปร และการทำ assign ค่าให้กับตัวแปรนะคะ สำหรับบรรทัดที่ 4 เราจะทำการประกาศตัวแปร x ซึ่งมีชนิดเป็นบูลีน และกำหนดค่าให้เป็น true ซึ่งขอบเขตของตัวแปรนี้มีค่าคือ true หรือ false เท่านั้นค่ะ และต่อไปบรรทัดที่ 5 นะคะ เราจะประกาศตัวแปร y และกำหนดค่าให้เท่ากับ 10 มีชนิดเป็น integer หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการประกาศชนิดของตัวแปรไว้ก่อน เหมือนบรรทัดที่ 6 ที่เราประกาศตัวแปร z มีชนิดข้อมูลเป็น double และบรรทัดที่ 7 เราก็กำหนดค่าให้กับตัวแปร z สำหรับบรรทัดที่ 8 9 และ 10 นะคะ จะเป็นคำสั่งแสดงค่าของ x y และ z ค่ะ
คิดถึงแต่เพียงเธอ อยู่ใกล้กันเสมอ สองเราต่างเคยหยอกเย้า เธอเมื่อยตรงนั้น ตรงนี้มันเธอ
ค่ะ พอเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรันโปรแกรมของเรานะคะ โดยการกด Shift F6 ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณกันนะคะ เริ่มกันที่เครื่องหมายบวกหมายถึงการบวก เครื่องหมายลบหมายถึงการลบ เครื่องหมายดอกจันหมายถึงการคูณ เครื่องหมายสแลชหมายถึงการหาร เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์หมายถึงการหารเอาแต่เศษ เครื่องหมายลบลบหมายถึงการลดค่าลงครั้งละหนึ่ง เครื่องหมายบวกบวกหมายถึงการเพิ่มค่าครั้งละหนึ่ง เครื่องหมายบวกเท่ากับหรือลบเท่ากับหมายถึง x บวกเท่ากับ 5 เหมือนกับ x เท่ากับ x บวก 5 เครื่องหมาย ดอกจันเท่ากับสแลชเท่ากับ และหารเท่ากับ หมายถึง x คูณเท่ากับ 5 เหมือนกับ x เท่ากับ x คูณ 5 ค่ะ
เธอจะคิดถึงฉันไหม อยากกลับมาได้ไหม
ค่ะสำหรับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดโปรแกรมการคำนวณนะคะ จากโค้ดโปรแกรมนะคะ จะเห็นว่าเราประกาศตัวแปรมา 3 ตัว ซึ่งมีชนิดเป็น integer เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ
ที่เดิมที่เดิมของเรา คิดถึงแต่เพียงเธอ
และในบรรทัดที่ 7 นะคะ เราบวกค่า x เพิ่มทีละ 1 โดยใช้เครื่องหมายบวกบวก และบรรทัดที่ 8 y เราเพิ่มค่าให้อีก 3 โดยใช้เครื่องหมายบวกเท่ากับค่ะ แล้วสุดท้ายบรรทัดที่ 9 คำนวณค่า z ให้มีค่าเท่ากับ x คูณ y และบรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่ 10 นะคะ เป็นคำสั่งแสดงผลค่า z
ไม่มีใคร
และผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 88 ค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ